ไหมทอง หินแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ นำพาโชคลาภ ไหมทองคือผลึกของแร่ควอตซ์ที่มีแร่รูไทล์อยู่ภายใน มีลักษณะเป็นเส้นเข็ม โดยแร่รูไทล์นั้นประกอบไปด้วยไทเทเนียมออกไซด์เป็นหลัก ไหมทองนั้นอาจมีสีแบบควันหรือที่เรียกว่า smoky quartz หรือแบบใส สีของเส้นเข็มรูไทล์จะขึ้นอยู่กับปริมาณของไอรอนออกไซด์ เมื่อไอรอนออกไซด์สูงขึ้น เส้นเข็มรูไทล์จะมีโทนสีออกทองแดง การรวมตัวกันของเส้นเข็มรูไทล์อาจจะดูเหมือนหญ้าแห้ง หรือเส้นผมสีทองจึงถูกเรียกว่า Hair Venus หรือเส้นผมของเทพธิดาวีนัส เนื่องจากผมของเธอนั้นมีสีออกทองแดงอย่างชัดเจน จึงถูกนำมาเปรียบเทียบกับไหมทอง ตำหนิหรือไหมนั้นอาจมีสีน้ำตาลแดง ทองแดง เงิน หรือแม้แต่สีดำ และอาจมีลักษณะเป็นเส้นไหมหรือเป็นก้อน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบไหมทองนั้น มักมองหารูไทล์ที่มีลักษณะหกแฉกอยู่เสมอ สำหรับค่าความแข็งนั้น ควอตซ์มีค่าความแข็งเท่ากับ 7 และแร่รูไทล์นั้นมีค่าความแข็งเท่ากับ 6 ตามสเกลของโม สำหรับแหล่งที่ค้นพบไหมทองนั้นได้แก่ประเทศบราซิล คาซัคสถาน มาดากัสการ์ นอร์เวย์ ปากีสถาน และสหรัฐอเมริกา มีการค้นพบไหมทองครั้งแรกในประเทศบราซิล ที่เทือกเขาเชอลา เมนกาไบลา ในปีคริสตศักราช 1940 ซึ่งในตอนแรกนั้น ไหมทองดูไม่มีค่ามากนัก และถูกนำมาค้าโดยผู้ค้าอัญมณีภายหลัง การเลือกไหมทอง ควรเลือกที่มีไหมสีทองชัดๆ เหลืองทองเงางาม ไหมกระจายหรือเรียงตัวไปในทิศทางเดียวกันอย่างสวยงาม หลีกเลี่ยงจุดดำ แต่หากเป็นไหมทองจักรพรรดิถือว่าไม่เป็นไร เนื่องจากไหมแน่นเป็นกระจุกจนทำให้เกิดสีน้ำตาล ควรเลือกเส้นที่ตัวเองชอบ รู้สึกถูกชะตา และมีความเหลืองทองจากเส้นไหม ไม่ใช่ ทองจากเนื้อหิน คำว่าลูไทมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าลูติลุส เนื่องจากสีหลักของแร่คือสีแดงเข้ม เนื่องจากไหมทองนั้นประกอบไปด้วยทั้งแร่ลูไทและแร่ควอตซ์จึงมีคุณสมบัติในการรักษา และมีพลังงานที่รุนแรง จึงถูกมองว่าเป็นศิลาแห่งสวรรค์ และเป็นสัญลักษณ์ในการเชื่อมอาณาจักรที่สูงกว่า และเพิ่มสัญชาตญาณ สำหรับด้านความเชื่อ ไหมทอง ช่วยส่งเสริมความชัดเจนของความคิด ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ทางจิตวิญญาณ ช่วยส่งเสริมความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และชี้นำการดำเนินชีวิตที่เด็ดขาด ช่วยให้เกิดความมั่งคั่งทางด้านการเงินมากขึ้น ช่วยเพิ่มพลังให้จิตสูงขึ้น และช่วยชำระล้างพลังงานเชิงลบ ช่วยในการสื่อสารทางจิต และช่วยในการทำสมาธิ คนไทยเชื่อว่าไหมทองนั้นช่วยนำพาโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้เป็นเจ้าของ ช่วยเสริมอำนาจบารมี ปกป้องคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง หากมีการสื่อสารเรื่องเงินทอง ให้นำมาสวมใส่ติดกายไว้จะทำให้โชคดี เจรจาเป็นผลสำเร็จ นอกจากนั้นยังเป็นหินสร้างความเชื่อมั่น ช่วยชำระล้างพลังงานด้านลบ ด้านการบำบัด ไหมทอง ช่วยกำจัดบาดแผลทางด้านอารมณ์ ขจัดความรู้สึกสงสารตัวเอง ทำให้จิตใจนั้นมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่า และยังมีพลังบำบัดสูง สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย รักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัส เส้นประสาท ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ